เสียบลงไปเฮาหมุนนะครับ มันจะตีดินออกแบบนี้นะครับ นี่ ครับสวัสดีครับ FC ช่องคนรักเกษตรนะครับ คลิปนี้ก็จะมาเฮ็ดเครื่องพรวนดินนะครับ เครื่องพรวนดินแบบใส่มือนะครับ ใส่มือพรวนแบบสำหรับพรวนดินแล้วก็ใส่ปุ๋ยต้นไม้นะครับพรวนแบบหน้าดินตื้นๆนะครับ ก็อุปกรณ์ที่ใส่นะครับ ที่สำคัญก็จะมีเส้นลวดนะครับ อันนี้ก็เป็นลวดเก่าจาก เขาเรียกหยังกระเบื้องมุงหลังคานะครับ เป็นน็อตกระเบื้องมุงหลังคานะครับ ตัวนี้ บ่ได้ใส่แล้วนะครับ ก็เอามา ใส่งานต่อนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นใบตัดนะครับ ใบตัดหญ้านะครับ คือตัวนี้ใส่จนพังแล้วเหมือนกันนะครับ ก็ใส่อุปกรณ์เท่าที่เฮามีนะครับ แล้วก็จะมาตัดเอาแค่นี้นะครับ ที่ผมขีดไว้นี่นะครับ นี่ตัดเอาแค่สี่เหลี่ยมเล็กๆนะครับ สี่เหลี่ยมประมาณ เกือบ3นิ้วนะครับ เกือบ3คูณ3นิ้วนะครับ ประมาณนี้นะครับ ที่ผมวัดไว้นะครับ ก็จะมาตัดแล้วก็จะเอาลวด ตรงนี้ลงนะครับ แล้วก็เฮ็ดเป็นขา นะครับ ขาเวลาเฮาพรวนเฮาก็ หมุนนะครับ หมุนให้ขาตัวนี้นะครับ มันคุยกับขี้ดินนะครับ แต่ว่าผมจะเฮ็ดให้มันแหลมๆนะครับ ตรงปลายแล้วก็จะงอ ให้มัน ได้ขนาดนะครับ เดี๋ยวผมจะเฮ็ดให้เบิ่งนะครับ เดี๋ยวจะมองภาพบ่ออกนะครับ ส่วนด้ามบ่แน่ใจว่าจะเอาด้ามไม้หรือท่อ PVC นะครับ มีท่อ PVC อยู่บ่รู้ว่ามันรับแรงได้ส่ำใดนะครับ ถ้าบ่ซั่นก็จะใช้ด้ามไม้นะครับ ก็เดี๋ยวลองมาติดตามนำกันนะครับ ว่า มันจะออกมาใช้งานได้จริงหรือบ่จริงนะครับ โอเค เดี๋ยวจะไปตัดนะครับ ส่วน หินเจียนะครับ ตัวนี้ นะครับ มันบ่สามารถเปลี่ยนใบได้บ่รู้ว่าผู้ใดหมุนไว้ <laughs> มันแน่นเกินนะครับ มันแน่นเกินว่าจะเอาใบตัดใส่นะครับ ใบตัด ส่วนตัวนี้เป็นใบเจีย ก็เลยจะได้เอาใบเจียมาตัดแทนนะครับ อาจจะตัดยาก นิดนึงนะครับ โอเค เดี๋ยวไปเริ่มนะครับ ตัดตัวนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวไปตัดตัวนี้ก่อนให้มันได้สี่เหลี่ยมก่อนนะครับ ก็พอดีนะครับ มันมีรูอยู่แล้วนะครับ นี่มีรูอยู่แล้ว นะครับ มีรูอยู่2รู นะครับ ผมจะเลือกเอารูด้านนอก แล้วผมจะได้เจาะมาอีก2รูนะครับ โอเค เดี๋ยวไปตัดตัวนี้ให้มันได้แล้วก็ไปเจียตัวนี้ให้มันแหลมนะครับ ครับหลังจากที่ตัดนะครับก็ออกมาประมาณนี้นะครับ ผมจะเจียรูไว้นะครับสำหรับเชื่อมนะครับเพราะว่ามันอันเก่ามันเป็นสีนะครับมันเป็นสีมันจะเชื่อมติดยากนะครับ นี่ ต่อไปก็ เจาะรูเพิ่มนะครับเจาะรู อาจจะบ่สวยนะครับเพราะว่าตัดบ่เท่ากันนะครับนี่นะครับ เพราะว่ามันเป็นวงกลมแล้วมันตัดบ่เท่ากันนะครับเพราะว่าผมเลือกเอารูนะครับผมเลือกเอารูสองรูนี่ นะครับเวลาตัดออกมามันก็เลยบ่สวยปานใดนะครับมันบ่ตรง นะครับ ครับในส่วนของลวดนะครับผมจะไปดัดให้มันตรงนะครับนี่นะครับ หลังจากที่มันงอๆนะครับมันเป็นลวดกระเบื้องมุงหลังคานะครับก็ไปดัดให้มันตรงนะครับ ให้มันตรง แล้วก็จะมาเจียปลายให้มันแหลมนะครับนี่เจียปลายให้มันแหลม ครับตอนนี้ก็เฮ็ดให้มันแหลมนะครับนี่นะครับเจียให้มันแหลมแบบนี้เลยนะครับ นี่เรียบร้อยนะครับ ต่อไปก็ไปเจาะนะครับ นี่ ต่อไปก็ไปเจาะรูเพิ่ม2รูนะครับเจาะรูเพิ่ม2รูแล้วก็ เอาไปเชื่อมใส่กันก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ครับตอนนี้ก็ได้เจาะรูเรียบร้อยนะครับลักษณะรู ที่จะเอาจะมี1 2 3 4นะครับแล้วก็ จะเอาลวดแทงลงไปแบบนี้นะครับ ง่ายๆ เดี๋ยวนี้เข้าไม่ได้ นี่นะครับ จะเสียบลงแบบนี้แล้วก็เชื่อมนะครับแต่ว่าในส่วนของเหล็กตัวนี้นะครับเหล็กตัวที่ห่อแหลมนะครับจะงอดัดนะครับจะดัดนะครับจะดัดให้มันงอนะครับเพื่อที่จะให้มันคุยขี้ดินได้นะครับนี่ โอเคประมาณนี้โอเคเดี๋ยวผมไปเชื่อมก่อนนะครับเดี๋ยวไปเชื่อมแล้วก็เดี๋ยวจะเอาให้เบิ่งอีกรอบนึงครับ ครับตอนนี้ก็ได้เชื่อม ลวดใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับเมื่อกี้ผมก็ไปเชื่อมลวดมาแล้วนะครับนี่ มันก็จะยาวลงมาแบบนี้นะครับส่วนตรงนี้ผมจะต่อดามใส่นะครับต่อดามใส่ขึ้นมานะครับเพื่อที่เขาจะเอาไม้มาใส่ นะครับหรือว่าจะเอาเหล็ก มาเชื่อมต่ออีกก็ได้นะผมบ่มีเหล็กยาวนะครับที่ผมเฮ็ดแบบนี้นะครับแล้วผมจะเอาท่อ PVC มาใส่แทน นะครับก็ ลักษณะออกมาก็แบบนี้นะครับไว้ถ้าไปพรวนดินนะครับแต่ว่าตรงนี้ต้องงอนะครับตรงนี้ต้องงอ เดี๋ยวผมจะงอหักไปด้านหน้านะครับหักไป เดี๋ยวมันงอได้บ่ แข็งมากครับเดี๋ยวผมงอก่อนนะครับ ครับอันนี้ก็ได้งอเรียบร้อยนะครับก็ งอให้มัน เป็นลักษณะเดียวกันหมดนะครับ คือเฮางอ นี่นะครับสมมติว่าเฮาตั้งนะครับ สมมติเฮาตั้งแบบนี้นะครับเฮางอมาหาขาอีกขาหนึ่งนะครับ จากขาที่มันตรงนะครับงอมาหาอีกขาหนึ่ง พอกลับมาด้านอีกด้านหนึ่งก็งอมาหาขาอีกด้านหนึ่งนะครับ เอาขึ้นแล้วก็งอมาหาขาอีกด้านหนึ่งแบบนี้นะครับ ให้งอมาหากันนะครับมันก็ออกมาลักษณะนี้นะครับ นี่นะครับมันจะตัวนี้มานี่ตัวนี้งอมานี่ตัวนี้งอมาหาขานี่ตัวนี้ก็งอมาหาขานี่แบบนี้นะครับ โอเคตอนนี้ก็เรียบร้อยเดี๋ยวผมไปใส่ดามเดี๋ยวผมไปทดสอบให้เบิ่งครับ ว่ามันจะใส่งาน ได้จริงหรือบ่จริงนะครับใส่งานได้ดีบ่นะครับ โอเคเดี๋ยวผมไปใส่ดามก่อน ครับตอนนี้ก็ได้ประกอบใส่ดามเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ พ่นสีนะครับผมพ่นสีข้างล่างนะครับแล้วก็ใส่ดามมานะครับดามเป็นดามเหล็กนะครับนี่ นะครับเป็นดามเหล็กแบบนี้ กล้องบ่โฟกัสให้ละ นะครับนี่นะครับเป็นด้ามเหล็กนะครับ วิธีใส่ก็คือ มันสามารถใส่พรวนดินในที่แคบได้ก็ได้นะครับ ในที่แคบที่เฮาแง่เขาบ่ถึงนะครับนี่ จับนะครับจับด้ามแบบนี้นะครับแล้วก็ทิ่มลงไปแล้วก็หมุนนะครับ นะครับ ใส่งานได้ดี ครับ หมุนแล้วมันจะปั่นนะครับ หมุนแล้วเฮากับบิดข้อมือนะครับ ตัวที่เฮางอไว้นะครับตัวที่เฮางอไว้เนี่ยมันจะตีดินออกนะครับ นี่เดี๋ยวผมจะถ่ายให้เบิ่งไกลๆนะครับ นี่นะครับตัว ด้ามแหลมๆตัวนี้นะครับ เวลาเสียบลงไปเฮาหมุนนะครับมันจะตีดินออกแบบนี้นะครับ นี่ ครับแล้วดินมันจะร่วนซุย นะครับดินมันจะแตก ครับเดี๋ยวจะมาลองพรวนนะครับอยู่ใต้ต้นมะม่วงหาวมะนาวโฮนี่นะครับนี่ ผมมาตอนกิ่งของเพิ่นไว้นะครับอันนี้เป็นของพี่น้องนะครับผมมาตอนกิ่งของเพิ่นไว้แล้วก็เอาไปช่ำอยู่ในคลิปนะครับไปเบิ่งในคลิปได้นะครับผมช่ำกิ่งไว้นะครับแบบควบแน่นนะครับออกรากเยอะมากนะครับ โอเค เดี๋ยวจะลองพรวน ตรงนี้ให้เบิ่งนะครับอยู่ในพื้นที่แคบๆนะครับนี่อยู่ติดโคนเลยนะครับ ดูดินนะครับแตกกระจุยกระจายเลยนะครับ นี่ เวลาเขากดลงนะครับ เวลาเขากดลงเขาแทงลงนะครับเขาหมุนมันจะแตกออกแบบนี้เลย นี่ครับดินมันจะแตกกระจายออกแบบนี้เลยนะครับ นะครับเป็นการพรวนดินอยู่ตรงโคนนะครับ พรวนได้ง่ายๆนะครับ นี่นะครับใส่งานดีมากนะครับดูโค่นนะครับผมพรวนเมื่อกี้นะครับ ดินแตกกระจุยกระจายไปเลยนะครับ โอเคธรรมะกะจังได้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ อีกคลิปอีกประโยชน์อย่างหนึ่งสามารถเก็บขยะได้นะครับนี่นะครับเป็นตัวแท่งขยะ ได้สบายนะครับ พรวนดินแล้วหยาดขยะตีขึ้นมาพร้อมนะครับนี่ เป็นที่เก็บขยะก็ได้ เก็บกวาดใบไม้เวลาเห็นใบไม้ก็แท่งแท่งแท่งเอานะครับ แล้วก็เป็นสามารถพรวนดินได้สบายนะครับ นี่ใส่งานได้ ประโยชน์มากมาย นะครับใส่ง่ายนะครับใส่ง่ายเฮ็ดง่าย โอเคจังใดก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวจังใดก็ค่อยเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ถ้ามาคลิปก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องคนรักเกษตรคลิปคนละของคลิปในช่องของคนรักเกษตรนะครับก็ฝากเขาไปเบิ่งคลิปหลายนะครับคลิปเฮ็ดไว้เยอะมากนะครับ โอเคจังใดเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ